โอ้โหทุกคนมาดูกันค่ะว่าตู้นี้คืออะไรทุกคน ดูแล้วต้องไม่ธรรมดาผู้พันคะ
ครับ
ตู้นี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นสังวาลพระพุทธชินราช
สังวาน ไหนคะแบบไหนคะผู้พัน
นี่เนี่ยแบบที่
นี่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 เดี๋ยวผู้พันก็จะดูไหนคะ
นี่ที่เหมือนสัตว์ที่สายสะพาย
อ๋อสังวาลแบบนี้เลยทุกคน
ครับ
โอ้ของพระพุทธชินราช นี่เลยทุกคนแบบนี้แบบนี้โอ้ สวยงามมากๆทุกคน วันนี้มานี่คุ้มค่ามากทุกคนสวยงามมากๆ เขาบอกเดี๋ยวจะอ่านข้อมูลให้ฟังทุกคน นี่เดี๋ยวจะอ่านข้อมูลให้ฟังนะคะเขาบอกว่าสังวาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะคะศิลปะรัตนโกสินทร์พุทธศักราช 2478 ทุกคน มีจำนวน 30 ดวงเดี๋ยวนับก่อน 30 ดวงจริงเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ดวงจริงๆทุกคนนี่ 30 ดวง โลหะผสมประดับพลอยศิลป์กรมศิลปากรจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2478 ทุกคน 2478 โอ้โหทุกคนมีทั้งหมด 30 ดวงทุกคนนี่นับได้เลยทุกคนเมื่อกี้นับดูแล้วค่ะ 30 ดวงจริงๆทุกคนนี่เลยถ้าใครว่างก็มาเที่ยวชมได้เลยนะคะ